มาติดตามกันต่อนะครับกับแนวโน้มการร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างหลาย ๆ ประเทศในภูมิภาคนะครับก็คือประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับเดี๋ยวนี้มี CLMV นะครับเติมทีไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น 5 ประเทศไล่กันตั้งแต่กัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนามรวมถึงไทยนะครับเมื่อวานมีงานสัมมนาเกิดขึ้นก็คือ CLMVT Forum 2016 นะครับท่านนายกก็ขึ้นไปบนเวทีท่านก็เกิดไอเดียครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการเสนอให้กลุ่มประเทศ CLMVT มารวมกลุ่มกันเพื่อเพิ่มศักยภาพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเร็วๆนี้ฝั่งของยุโรปฝั่งของสหรัฐเขาก็มี TPP นะครับโดยงานนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเป็นประธานเปิดการสัมมนานะครับท่านก็บอกว่าที่ตั้งกลุ่มประเทศนี้ถือว่ามีความสำคัญทางเศรษฐกิจโลกเพราะว่ามีชาวจีนชาวอินเดีย
ท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับที่มาทั้งจากประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนาม แล้วก็ ยิ่ง ประเทศไทยนะครับทุกท่าน ข้าราชการระดับสูง
For this year,
ที่มีประชากร มากเป็นอันดับที่
data released so far in 2015 indicate it
1 อันดับที่ 2 ของโลก ซึ่งนับว่าเป็นภูมิภาคที่เราสามารถหยิบจับปัจจัยด้านภูมิศาสตร์มาสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับประชากรในภูมิภาคนี้สูงถึง 3,000 ล้านคน และก็ถือเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดโอกาสทางธุรกิจมหาศาลทีเดียวครับท่านนายกก็เลยบอกครับบอกว่าอยากจะให้ภูมิภาคนี้จับมือกันก้าวขึ้นมามีบทบาทในเศรษฐกิจโลกและก็สร้างความเชื่อมโยงทุกมิติเลยตั้งแต่เศรษฐกิจอุตสาหกรรมห่วงโซ่การผลิตห่วงโซ่มูลค่าแล้วก็เพิ่มบทบาทต่อเศรษฐกิจโลกจากปัจจุบันพื้นที่เราอาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับท่านก็บอกว่าต้องการให้ใช้ศักยภาพการเกษตรอาหารป้อนโลกด้วยเพื่อเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเพิ่มเที่ยวบินระหว่างเมืองซึ่งกันและกันเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยภาคเอกชนก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการผลักดันครับ
เราต้องร่วมมือให้ได้อย่างให้เร็วกับโลกยุคใหม่นะครับมันอยู่ที่พวกเราทั้งสิ้นอยู่ที่ใจพวกเราทั้งสิ้นว่าจะร่วมมือกันอย่างไรนะครับโดยไม่ถือว่าใครเป็น อะไรล่ะ ใหญ่กว่าใครเก่งกว่าใครใครนำใครผมสัญญากันแล้วกับผู้นำทุกประเทศว่าเราจะต้องเดินไปด้วยกัน แต่ผู้นำทุกประเทศต้องเดินไปด้วยกันเนี่ย ดาวหน้าเข้าไปเพื่อจะไป สร้าง ความเชื่อมโยงให้ได้ในพื้นที่อื่นนะครับเพราะนั้นประเทศไทยยินดีที่จะเป็นส่วนร่วมตรงนั้น นะทั้งใน CLMV หรือในประเทศ หรือในต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับถ้าเราสามารถเชื่อมวงจรเหล่านี้ได้วงจรห่วงโซ่การผลิตในภูมิภาคได้ นะแล้วจากนั้นเราก็จะไปสู่ เชื่อมโยงวงจรของห่วงโซ่ในภูมิภาคต่อภูมิภาค เพราะเราไม่ได้อยู่ภูมิภาคเดียวในโลก แต่ถ้าเรารวมทั้งหมดของอาเซียนเราเป็นภูมิภาคที่ใหญ่มากพอสมควรนะ
ครับซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็มีบรรดารัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจนะครับของกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ CLMVT นี่เข้าร่วมประชุม 12 ท่านด้วยกันนะครับมีการแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นร่วมกันนอกจากนี้ก็มีท่านทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับซึ่งญี่ปุ่นเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่ลงทุนในภูมิภาคนี้มากที่สุดประเทศหนึ่งท่านทูตญี่ปุ่นก็เข้าร่วมการประชุมเมื่อวานนี้ด้วยนะครับโดยคุณจิโรชาโดชิมะนะครับก็บอกนะครับว่ากลุ่มประเทศ CLMVT เหมาะสมที่จะเป็น supply chain ในการผลิตสินค้า เพราะว่าทั้ง 5 ประเทศนะครับก็มีศักยภาพในการพัฒนาที่จะเชื่อมโยงเป็นตลาดเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเพื่อสร้างห่วงโซ่การผลิต เพราะว่าแต่ละประเทศเองก็มีขีดความสามารถที่จะผลิตสินค้าที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ แต่ละประเทศเองก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนในฝั่งของภาคธนาคารนะครับ ทางคุณชาติสิริโสพลพาณิชย์ กรรมการผู้จัดการใหญ่แบงก์กรุงเทพนะครับ บอกว่าบทบาทสำคัญเลยของธนาคารในภูมิภาคนี้นะครับ คือการเตรียมแหล่งเงินออมในประเทศ เพื่อเป็นการลงทุนนะครับ เป็นการต่อยอดนะครับ ใช้เงินออมอันนี้ให้กับบรรดาภาคเอกชนนะครับนำไปขยายการลงทุนในภูมิภาคครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวท่านนายกก็จะมีภารกิจนะครับเดินทางไปที่ประเทศอินเดียไปดูความร่วมไม้ร่วมมือหลากหลายมิติกันด้วยนะครับในวันนี้
ค่ะ